I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่ ได้บ่ แม่แก้มเปิ้นวันละเดินอยู่บนหาดทราย แม่ลูกสาวไผคือมางามแท้ลา หน้าตาลูกครึ่งไทยอเมริกา อ้ายบอกเลยว่าโดนอกโดนใจขอสารภาพตามโทะตามตรงองค์หลงมงลงแล้วว่าแม่นางสาวไทย ถ้าได้แต่งงานฝันอยากจะมีลูกชาย คงหล่อหลายๆเพราะว่าลูกชายได้แม่มันมา I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่ โอ้ละนอลูกปลอแขนเป็นฟอได้บ่นอนอ Baby I love you หัวใจอายมันเรียกร้อง ห้องดังดังข้างในว่าโดดีดงและดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรง ลงโทะลงทงเด่นโดดีดง เมื่อเห็นหน้ามนหาลังเถือกะมงเทงโมเทงมงเต้นโดดีดง ดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงโทะลงทงเด่นโดดีดงแล้วเมื่อเห็นหน้ามนหาลังเถือกะมง มง มง รูปหล่ออย่างพี่ อันนี้ต้องแนมนานๆ สไตล์บ้านๆ สเปคฝรั่ง ไอผิวสีแทนเด้อบ่แม่นสีดำ มีงานประจำขับเจ็ตสกีห่วงยงห่วงยางก็พอมีให้เศร้า ถ้าถืกใจเอาไอยกให้ฟรีๆกระดานโตขึ้น windsurf ก็มีไอให้ฟรีๆเพราะว่าคนนี้ไอนั้นถืกใจ I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่ โอ้ละนอลูกปลอแขนเป็นฟอได้บ่นอนอ Baby I love you หัวใจอายมันเรียกร้อง ห้องดังดังข้างในว่าโดดีดงดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรง ลงโต๊ะลงทงดิ้นโดดีดง เมื่อเห็นหน้ามนหาลังเถือกะมงเทงโมเทงมงเต้นโดดีดงดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงโต๊ะลงทงเด่นโดดีดง เมื่อเห็นหน้ามนหาลังเถือกะมงเทงโมเทงมงเทงโมเทง หัวใจอายห้องดังว่าโดดีดงดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงโทะลงทงเด่นโดดีดง เมื่อเห็นหน้ามนหาลังเถือกะมงเทงโมเทงมงเต้นโดดีดงดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงโทะลงทงเด่นโดดีดง เมื่อเห็นหน้ามนหาลังเถือกะมงเทงโมเทงมงเต้นโดดีดง เต้นโดดีดง ลงโทะลงทง ลงโต๊ะลงตรงละมาเห็นหน้ามนนะเด่นโดดีดง เด่นโดดีดง อะลงโต๊ะลงทง ลงโต๊ะลงทงละมาเห็นหน้ามนนะเด่นโดดีดง I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่ ได้บ่น้อ
ครับ สวัสดีครับ เนื่องในวาระขึ้นปีใหม่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อาจารย์พฤกษ์ก็ขออวยพรให้ทุกคนมีความสุขความเจริญ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง เงินทองไหลมาเทมา ในการเฉลิมฉลองเทศกาลปีใหม่ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยดูแลสุขภาพนะครับ เพราะว่าเราจำเป็นจะต้องไปเจอคนก็ต้องอามีมาตรการป้องกันตัวเองนะครับ ทั้งสวมแมสพกเจลแอลกอฮอล์รักษาระยะห่างด้วย เพราะฉะนั้นการไปเจอกับบุคคลกลุ่มใหญ่ๆเนี่ยก็มีความเสี่ยงอยู่นะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขทุกๆคนนะครับ
สวัสดีครับ ท่านผู้ปกครองนักเรียนและคุณครูชาวประเทืองทิพย์วิทยาทุกท่าน ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ คุณครูก็ขออวยพรให้พวกเราทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญ นึกคิดสิ่งใดจะทำสิ่งใด หรือจะไปสอบที่ไหนก็แล้วแต่ก็ขอให้ประสบความสำเร็จสมดังที่ลูกศิษย์คนตั้งใจไว้ท่านผู้ปกครองทำธุรกิจอะไรหน้าที่การงานใดๆ ก็ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองครับนะไม่ติดไม่ขัดไม่สนนะไม่จนใจไม่จนตรอกไม่จนมุมมีทางแก้ไขปัญหาทุกๆทางครับ แล้วพบกันในปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ มีความสุขทุกคนครับ Hi everyone, for this new year twenty twenty-two, I hope that everyone will enjoy and spend the best life for this year, and anything that you wish, I hope that it will happen and have a good life, have good luck in any ways, and I hope your dream will come true in this new year. Enjoy your life and happy new year. Merry Christmas. Thank you very much. 新年快乐，谢谢你。
สวัสดีค่ะ เด็กๆนักเรียนทุกคน คุณครู บุคลากร ทุกคนในโรงเรียนรวมถึงท่านผู้ปกครองด้วยค่ะ อยากจะอวยพรทุกๆท่านนะคะ ให้มีสุขภาพแข็งแรง มีกำลังกายกำลังใจ รักษาสุขภาพของตัวเองนะคะ ทุกๆ คนในครอบครัวด้วยสำหรับเด็กๆนะคะ ช่วงเทศกาลนี้เราหยุดยาวนะคะ จะไปเที่ยวหรือแม้กระทั่งอยู่บ้าน ก็ขอให้รักษาสุขภาพตัวเองนะคะ แมสยังต้องใส่มือยังต้องล้างนะคะ เพราะคุณครูหวังอย่างยิ่งว่าจะเจอกับเด็กๆอีกหลังจากปีใหม่ที่เราเปิดมาแล้ว เจอกันในปีหน้านะคะ แข็งแรงแข็งแรงค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองและก็นักเรียนทุกคนในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ปี สองพั พันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ในสากลโลกนี้จงดลบันดาลให้กับผู้ปกครองทุกท่านและก็นักเรียนทุกคนจงมีแต่ความสุขปราศจากโรคภัยทั้งหลาย ห่างไกลจากโควิด สิบเก้า นะคะ ช่วยกันป้องกัน อย่าลืมสวมแมสทุกครั้งที่ออกจากบ้าน ไม่มีใครรักเราเท่ากับตัวเราเอง เพราะฉะนั้นเรารักเรา เราต้องป้องกันตัวเราให้ดีที่สุด เราไว้ใจใครไม่ได้ แล้วเจอกันใหม่ในวันเปิดเรียนวันที่ ห้า มกราคม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ในวาระดิถีที่จะขึ้นปีใหม่ที่จะถึงนี้ ก็ขอให้ปีใหม่นี้เป็นปีที่ทุกคนคิดดีทำดี และมีความสุขตลอดปีและตลอดไป และก็ขอให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นปีที่แสนพิเศษสำหรับผู้ปกครองและก็ทุกๆคนนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
เนื่องในโอกาสในวันปีใหม่ ขออวยพรให้นักเรียนและผู้ปกครองทุกท่านมีความสุข และสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ และขอให้เรื่องราวร้ายๆผ่านพ้นไปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในขณะเดียวกันปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ขอให้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนครับ ขอบคุณครับ
Wishing you and your family good health and success in the next year. Merry Christmas and Happy New Year. ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ก็ขออำนวยอวยพรสวัสดีปีใหม่ท่านผู้ปกครองนักเรียนโรงเรียนประเทืองทิพย์วิทยาทุกคนนะครับ ก็ขอให้มีภาพที่แข็งแรง แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านผู้ปกครองทุกท่านเลยที่ให้ความไว้วางใจในหลักสูตร อี เอฟ ซี โปรแกรมของเรานะครับ ก็ยินดีต้อนรับท่านผู้ปกครองที่สนใจแล้วก็จะส่งหลานของท่านเข้ามาเรียนในหลักสูตรนี้ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในปีหน้านะครับเด็กๆ
มาสายอีกแล้วนะ ตั้งแต่ปีเก่ายันปีจะปีใหม่อยู่แล้วเนี่ย ใกล้จะวันวันขึ้นปีใหม่ ขออวยพรให้ท่านผู้ปกครองศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันได้รับแต่สิ่งดีๆปราศจากจากโรคภัยไข้เจ็บโชคดีนะครับ
ได้ไหมคะ
ดังดังข้างในว่าโดดีดงและดีโดดีดงและมันเต้นดีดงลงโต๊ะลงทงเด้งตูดีดงเมื่อเห็นหน้ามองแล้วเกิดมองเต้นดงเด้งดงเต้นดูดีดงดีโดดีดงและมันเต้นดงลงโต๊ะลงทงเด้งตูดีดง หาลังเถื่อก็มงมงมงรูปหล่ออย่างพี่อันนี้ต้องงามแน่นอนสไตล์บ้านๆสเปคฝรั่งไอผิวสีแทนเด้อบ่เป็นสีดำมีงานประจำครับเจ็ตสกีห่วงยงห่วงยางก็พอมีให้เช่าถ้าถูกใจเอาไอยกให้ฟรีๆกระดานโตขึ้น
หมุนตัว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 
windsurf ก็มีไอให้ฟรีๆเพราะว่าคนนี้ไอนั้นถูกใจ